โอ้ยไปกินดีหมีจากไหนเนี่ยเอาชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเพชรเมืองเดชศิษย์จาติกุลครับ
เพชรเมืองเดช
มวยบางสแหลม ครับกวยบางแหลมด้วยครับ
ก้อยบางคอแหลม
ครับผม
หรือว่าจาติก
ครับ
อุบล
ครับผม
โอ้โหถ้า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 เกิดอุดรนี่ของปลอมใช่ไหม
ครับผม
<laughs> เพชรอะไรนะ
เพชรเมืองเดชครับ
เพชรเมืองเดชวันนี้เขาโหดมากเลย
ครับ
วันนี้ไม่โหดอย่างนั้นนะฮะ
อ่า
ฮะโอ้โหไม่หมดแรงไม่หมดเลยนะ
ไม่ ครับซ้อมมาดีครับซ้อมมาหนึ่งเดือนเต็มๆครับ
หนึ่งเดือนเต็มเลยเหรอไม่บอกลงเอาสักคำหนึ่งอ่ะเพชรเมืองเดช
ครับ <laughs> ครับ
วันนี้กาดน็อกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
โอ้ โอ้โห
มั่นใจมากไฟต์นี้
โอ้โห วันนี้ มาชกกรุงเทพกี่ครั้งแล้วอ่ะ
หกครั้งครับ
หกครั้งเป็นไงบ้างเอาชนะกี่ครั้ง
แพ้ครั้งเดียวครับ
เฮ้ย
<laughs> ชนะทั้งห้าครั้ง
ชนะห้าครั้ง
ครับผม
แพ้ครั้งเดียว
ครับ
โอ้โห
แพ้แล้วก็
เอ้าคนละข้างเอาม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 า
ครับ
น้อง ชกกรุงเทพหกครั้งแพ้แค่ครั้งเดียวเอง
แพ้ครั้งเดียวครับ
มองอนาคตยังไงเนี่ยเพชรเมืองเมืองเดชใช่ไหม
ครับ
มองไงเอาแกล้งมองไงเอา
ก็ถ้ามีโอกาสก็ขยับขอให้น้องทำขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ
ครับ
อยากอยากได้แชมป์ไหมเนี่ย
อยากครับอยาก
ฮะ อยากได้แชมป์อยู่แล้วนะ
อยากครับ
นักมวยทุกคนอยาก
เป้าหมายอยู่แล้วครับ
เป้าหมายพิกัดเท่าไหร่เอา
เป้าหมายอยู่ที่
เท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
ร้อยร้อยสาม
ร้อยสามสิบเอ็ดครับ
ร้อยสามฮะ
ร้อยสามเอ็ดครับ
ไม่มีนะร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
อ๋อเหรอครับ
มีร้อยสามสิบเออ
อ๋อ
มีร้อยสามสิบ
ครับ
ร้อยสิบห้าได้ไหมเอา
โอ้ยไม่ไหวครับไม่ไหว
ไม่ไม่ได้นะ
ไม่ไหวจริงๆครับ
แล้วไอ้หลอกราคาก็ถามไปมั่ว แต่ร้อยสามสิบน้องน้องตั้งเป้านะแค่ ฝากเป็นมวยติดตามน้องหน่อยเพชรเมืองเดชนะอ่าบอกเลย
ครับ ฝากติดตามค่ายมวยจ่าติกอุบล
เออ
และปออำพลนครอุบลและกวยบางคนแหลมครับ
เออ โอ้มีหลายค่ายเลยนะ
เต็มที่แน่นอนครับผม
โอ้โห วันนี้ โอ้โหโชว์ฟอร์มแบบนี้ โอ้โห สุดยอดจริงนะวันนี้วันนี้เขาเขาชกแบบ